มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มอบทุนน้องธนากรทองหนูนุ้ย เด็กเก่ง สานฝันให้คนเก่งค่ะ กรณีที่นายธนากรทองหนูนุ้ยนักเรียนโรงเรียน เบญจมมหาราชจังหวัดอุบลสอบติดอันดับที่หนึ่งโรงเรียนเตรียมทหารทั้งสามเหล่าทัพนะคะ และติดอันดับที่แปดเหล่าตำรวจ ซึ่งนายธนากรนะคะตัดสินใจเลือกเหล่ากองทัพบก ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความตั้งใจอดทน มีความภาคเพียร ถึงแม้จะขาดแคลนทุนทรัพย์ ครอบครัวค่อนข้างยากจน แต่ว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวงนะคะ เพื่อที่จะให้เยาวชนได้เห็นเป็นตัวอย่างในความพยายามดังกล่าวนั้น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกทั้งอดีตและก็ปัจจุบัน ให้ความกรุณาส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเพื่อเป็นกำลังใจ ในความภาคเพียรและก็อุตสาหะดังกล่าว ในโอกาสนี้นะคะ นายธนกรทองหนูนุ้ยจะเข้ารับการศึกษาณโรงเรียนเตรียมทหาร ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ กองทัพบกนะคะ โดยพลโทจีระเดชกมลเพชร ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามอบทุนการศึกษา เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปณกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ